ลมร้อนต้นฤดูแล้งพัดแรงทั่วลุ่มน้ำราชบุรี เสียงกลองรบเริ่มดังจากฝั่งตะวันตก งุยยอคงหวุ่น แม่ทัพพม่าผู้เคยมีชัยเหนือสยาม ยกพลสามพันเข้ามาตั้งค่ายที่บางแก้ว เขาเลือกที่ดอนสูงกลางทุ่งนา เพื่อใช้เป็นค่ายมั่นและที่ตั้งปืนใหญ่ พม่ามีเจตนาชัด จะปล้นเมืองราชบุรี และตีสมุทรสงครามเป็นเมืองหน้าด่าน ข่าวกรองถึงพระเจ้ากรุงธนบุรีทรงสั่งประชุมแม่ทัพหลวงทันที พระองค์ตรัสเพียงสั้นๆว่า เราจะล้อมมันไว้จนหมดลมหายใจ พระเจ้ายาจักรี พระองค์เจ้าจุ้ยและกองมอญได้รับบัญชาให้ล้อมพม่าสามทิศ ฝ่ายพม่าจัดแนวรบเข้ม ตั้งปืนใหญ่หันสู่ทิศตะวันออก พร้อมธงสัญลักษณ์อังวะโบกสะบัด กลางท้องทุ่งบางแก้ว เปลวแดดระยิบ เหล็กดาบและเกราะสะท้อนแสงดังเปลวไฟ พระเจ้ากรุงธนบุรีเสด็จถึงแนวหน้าทรงม้าศึกสีดำ พระพักตร์นิ่งเย็นแต่ทรงอำนาจ กลองศึกตีสามครั้ง เสียงโห่ดังสะเทือนป่า กองมอญของสมิงสังและพระยาพิชัยดาบหักเคลื่อนเข้าตีด้านตะวันตก ควันปืนและฝุ่นทรายคลุมทั่วท้องทุ่งบางแก้ว พระเจ้ากรุงธนบุรีทรงบัญชาการจากเนินสูง มองเห็นการรบทุกระยะด้วยพระเนตรอันแม่นยำ พม่าพยายามตีฝ่า แต่ทุกทางถูกกองทัพไทยโอบล้อมไว้แน่น ค่ายบางแก้วกลายเป็นเหมือนหลุมเพลิงกลางผืนดินราชบุรี พระองค์ตรัสกับพระเจ้ายาจักรีว่ากักมันไว้ให้โซ แล้วค่อยล่อเอาเถิด เสียงแตรศึกดังยาว กองทัพไทยเปลี่ยนขบวนเข้าสู่กลยุทธ์ล้อมข้าศึกแบบสามชั้น กลางคืนนั้น แสงไฟจากค่ายพม่าลุกโชติช่วง ราวนรกบนแผ่นดิน และนี่คือการเริ่มต้นของวงล้อมบางแก้ว ศึกใหญ่ที่สะเทือนทั้งราชบุรี